เป็นชื่อเป็นครับผม ก็ชอบเล่นบาสและชอบเล่นบอลนะฮะ ก็คือ ตอนเย็นชอบไปปั่นจักรยานกับพี่ หรือบางทีก็ไปเล่นฮูลาฮูปหรือบางทีก็ไปตีแบดฮะ
อ๋อแล้วอายุเท่าไหร่เรียนที่ไหนยังไงครับ
อ๋อเป็นเป็นอายุเจ็ดใกล้แปดแล้วฮะ เรียนโรงเรียนสันติวิทยาครับ
อยู่ชั้นอะไรเอ่ย
ปสองครับ
แล้วปกติเอ่อได้เล่นกับคุณแม่บ่อยแค่ไหนครับ
อืมก็บ่อยอยู่ฮะ
ทำอะไรกับคุณแม่
อืมตีแบดอะไรพวกนี้ อะไรพวกนี้ฮะ
วันละกี่นาทีเอ่ย
วันละประมาณ หนึ่งชั่วโมงฮะ ถ้าไม่เล่นกับลูกเนี่ยลูกลูกอาจจะ เบื่อก็ได้นะครับ เพราะว่าการที่พ่อไม่เล่นกับลูกเนี่ย ลูกอาจจะอยู่คนเดียวจน จนไม่พูดอะไรเลยนะได้นะฮะ แล้วข้อดีของการที่ไปเล่นกับลูกก็คือลูกได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ แล้วลูกก็ก็ได้ก็ได้ มีความสุขในครอบครัวนี้ครับ